ธนาคารออมสินออกมาตรการพักชำระเงินต้นส่งดอกเบี้ยตามกำลังเพื่อช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ทั้งระลอกเก่าและระลอกใหม่รายละเอียดเป็นอย่างไรคลิปนี้เถ้าแก่ใหม่จะมาแบ่งปันให้ฟังครับ สวัสดีครับพบกับผมครับเกียรติรัตน์จินดามณีครับกับช่องเถ้าแก่ใหม่เพื่อนคู่คิดธุรกิจ SME ครับล่าสุดนะฮะเมื่อวันที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมาครับทางธนาคารออมสินครับได้ออกมาตรการพักชำระเงินต้นส่งดอกเบี้ยตามกำลังนะครับเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ที่เดือดร้อนผ่อนไม่ไหวนะฮะก่อนจะกลายเป็นหนี้เสียหรือหนี้ NPL นะครับทั้งนี้ครับนายวิทัยรัตนากรครับผู้อำนวยการของธนาคารออมสินเปิดเผยครับว่าจากการติดตามตรวจสอบประวัติการชำระหนี้ของลูกหนี้เนี่ยนะฮะในลักษณะของสินเชื่อต่างๆของธนาคารที่ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องจากการแพร่ระบาดของเจ้าโควิด -19 นี้นะฮะพบว่าครับขณะนี้มีลูกหนี้จำนวนหนึ่งนะฮะที่ได้รับความเดือดร้อนและประสบปัญหาเรื่องของการชำระหนี้ดังกล่าวนะครับดังนั้นนะฮะเพื่อเป็นการช่วยเหลือและประคับประคองให้ลูกหนี้เนี่ยไม่ต้องเป็นหนี้เสียหรือเป็นของหนี้ NPL ซึ่งจะเป็นอุปสรรคในการจะขอสินเชื่อในการทำธุรกรรมทางด้านการเงินอื่นๆในอนาคตนะครับธนาคารออมสินครับจึงประชาสัมพันธ์แจ้งให้กับลูกหนี้กลุ่มนี้นะฮะติดต่อทางธนาคารเพื่อหาทางแก้ไขหนี้ร่วมกันนะครับตามมาตรการช่วยเหลือลักษณะของรายบุคคลนะครับใครที่มีปัญหาเนี่ยก็ลองไปติดต่อธนาคารดูนะครับในส่วนของมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ครั้งนี้ครับให้สิทธิ์เฉพาะนะฮะสินเชื่อบางประเภทเท่านั้นนะครับซึ่งได้แก่นะสินเชื่อเคหะนะฮะสินเชื่อไทยทองนะครับสินเชื่อธุรกิจนะครับสินเชื่อครูและบุคลากรทางด้านการศึกษานะครับสินเชื่อในเรื่องของสวัสดิการนะครับและสุดท้ายก็คือสินเชื่อธนาคารประชาชนนะครับโดยลูกหนี้ครับต้องค้างชำระไม่เกิน 90 วันนะก็คือประมาณ 3 เดือนค้างชำระไม่เกิน 3 เดือนนะครับและสถานะของบัญชีเนี่ยยังไม่เป็น NPL นะครับหรือไม่เป็นหนี้นั่นเองทั้งนี้ครับสามารถจะทำรายการส่วนของการพักชำระหนี้ตรงนี้ได้นะครับผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า MyMo นะครับในส่วนของการเข้าร่วมมาตรการได้อย่างอัตโนมัตินะครับธนาคารครับได้พิจารณาแผนชำระหนี้ของลูกหนี้เนี่ยแต่ละรายเนี่ยตามความเหมาะสมกับความสามารถในเรื่องของการชำระหนี้รายบุคคลนะครับให้ลูกหนี้เนี่ยได้พักการชำระเงินต้นนะครับและจ่ายดอกเบี้ยเต็มจำนวนหรือบางส่วนนะครับขึ้นอยู่กับความสามารถนะครับภายในกำหนดระยะเวลาแผนการชำระหนี้ของธนาคารที่ได้รับการอนุมัติให้นะครับ กรณีลูกหนี้ครับไม่สะดวกในการใช้สิทธิ์ในเรื่องของการตัดอัตโนมัติผ่านตัวแอป MyMo นะครับก็สามารถติดต่อนะครับดำเนินการได้ผ่านทางธนาคารออมสินทุกสาขานะครับทั้งนี้ครับลูกหนี้ที่เริ่มมีปัญหาเรื่องของการค้างชำระนะครับและจำเป็นต้องแก้ไขหนี้นะครับก่อนที่จะเสียประวัติกลายเป็นหนี้เสียหรือเป็น NPL ครับสามารถเข้ารับการช่วยเหลือนะครับได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับถึงวันที่ 30 มิถุนายน 64 นี้นะครับหรือท่านนะครับสามารถเดินเข้าไปที่ทางธนาคารออมสินทุกสาขานะครับหรือโทรไปที่ call center ของธนาคารออมสินนะครับที่เบอร์ 1115 นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ 1115 นะครับ และนี่ก็คืออัปเดตข้อมูลนะฮะสำหรับทางธนาคารออมสินคนที่เป็นลูกค้าของธนาคารออมสินก็ลองไปติดต่อดูนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านอย่าลืมนะครับกด subscribe และกดกระดิ่งช่องเถ้าแก่ใหม่ไว้นะครับรวมถึงแชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วยท่านจะได้ไม่พลาดอัปเดตข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจโอกาสในการสร้างอาชีพสร้างรายได้ครับรวมถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนใหม่ๆจากทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ